ครับวันนี้สั่ง spare solenoid ฮะ solenoid วาล์วน้ำเครื่องซักผ้า รุ่น นะฮะ มันเสีย สั่งที่ Shopee มานะฮะ รุ่นตรงนะฮะ เขาจะแถมนี่มาให้ด้วยนะฮะ ตัวไส้กรอง ตะไคร่น้ำ แล้วเราจะประกอบกันนะครับ สายน้ำเข้าทางนี้ ตรงนี้แล้วก็ไขน็อตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอะไรนะ ก็ดึงแยกสายไฟออกนะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้ช่างเสียรู้ช่างนะฮะ เปลี่ยนเองได้นะ ก็ได้แล้วเราก็ ดึงออกเลยเพราะว่ามันมีซีลยางของมันอยู่ มีซีลยางของมันอยู่ อันนี้ตัวใหม่นะฮะเวลาประกอบเนี่ย
นี่ตัวเก่า
เราประกอบว่า เสียบเข้าตรงรูครับมันมีซีลยางอยู่นะฮะ เสียบเข้าไปแล้วก็ ดันให้มัน ลงล็อกฮะ มันก็จะแน่นนะฮะแล้วก็เสียบ สายเลยเสียบแจ็คเข้าไปเลย สองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็น น้ำลงถังฮะ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำลง ไอ้
น้ำระบาย
น้ำ
ออก
ไอ้น้ำยาซักผ้าของซักผ้านะฮะ อันนี้ เราจะเทสนะฮะ ไม่ต้องแน่นมากนะฮะแค่ตึงมือเพราะว่ามีซีลยางอยู่นะครับ ถ้าแน่นมากแล้ว เกลียวมันจะ หักนะครับมันเป็นพลาสติกนะฮะ ต่อท่อน้ำเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมเปิดก็ไอ้วาล์วน้ำเลยนะฮะ เปิดวาล์วน้ำเช็ควาล์วน้ำเรียบร้อย มา เปิด power นะครับ เราต้องใส่ผ้าก่อนไหม เราทดลองเสมือนจริงฮะใส่ผ้าลงไป แล้ว เติมน้ำยาซักผ้า
ผ้านุ่มหรือเปล่า ไม่ได้ละใส่นี้เลย
พอซักผ้าแล้วนะฮะ แล้วก็กดสตาร์ทเลย แล้วเราจะมาฟังเสียงโซลินอยด์ว่าทำงานหรือเปล่า โอเคนะครับ ถือว่าผ่านฮะ นี่เลยน้ำมาแล้ว
โอเค ไม่ต้องซักเลยแล้วนะจ๊ะซักมือ1 วัน
ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะฮะ ถ้ามีความรู้ทางช่างก็แค่ ใช้ไขควงเป็นนะครับ
ซื้ออุปกรณ์
แกะเครื่องเป็น แล้วก็ ถ้าน้ำไม่เข้าก็คือโซลินอยด์ตัวนี้ฮะแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับเวลาสั่งก็ดูโค้ดด้วยนะฮะ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
ดูโค้ด
โค้ดอยู่ข้างล่างเลย DC32 นะฮะอะไร DC แล้วนะ
แล้วแต่รุ่น
00311C เนี่ยแล้วแต่รุ่นของเครื่องซักผ้านะครับ เราจะประหยัดได้อีกเยอะถ้าไปเปลี่ยนที่ช่างไม่ต่ำกว่า500นะครับตัวนี้แต่ผมสั่งมาแค่100กว่าบาทเอง ประกอบ cover ขึ้นมาครับ ประกอบง่ายๆฮะ มาลงล็อกมันกดปุ๊บปั๊บปั๊บไปเลย มันจะมี น็อตอยู่แค่2ตัว แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ งานช่างนะฮะ ไม่จำเป็นว่าเราจะมีความรู้อะไรมากมายนะ แต่เรารู้จักเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็รู้จักสังเกตนะ งานช่างเป็นงานง่ายๆ แค่ไขควงตัวเดียวก็ ใช้ได้แล้ว